มาครับ เดี๋ยวจะพามาดูยางไซส์นี้นะฮะของ Xpander นะครับ เนี่ย ไซส์ที่ติดรถมานะครับ จะเป็น 205/55 R17 นะฮะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ที่ติดมาของ Xpander นะครับ เนี่ยฮะพี่ๆท่านใดนะครับ ที่ใช้ยาง ไซส์นี้อยู่หรือว่าใช้รถยี่ห้อนี้อยู่นะครับ ของ Xpander นะครับ 205/55 R17 นะฮะ สามารถนะครับใส่เบอร์ยางทดแทนได้นะครับ เป็นเบอร์ยางไซส์นี้ได้เลยนะครับ รอบจะแตกต่างนิดหน่อยครับ แล้วก็ยางจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นไซส์ตลาดนะครับ เลือกยางได้เยอะเลยนะครับ แต่พี่ท่านนี้ก็ใช้เป็นตัวนี้นะฮะจบที่มิชลินนะครับ ราคาอาจสูงหน่อยครับ แต่คุณภาพ ตามราคาแน่นอนครับ เจ็บแต่จบครับ จะได้ยางดีแน่นอนครับ นะของพี่ท่านนั้นนะฮะ เน้นย้ำนะครับ ถ้าใครใส่ยางเบอร์ที่ได้กล่าวไว้นะฮะ ใส่เบอร์นี้ทดแทนได้เลยนะครับ สวยงามนะฮะ
Wow.
เนี่ยช่างก็ทำการใส่ไป นี่ครับ โอ้นี่ก็ปี 20 แล้วฮะก็ใช้มานานพอสมควร ถึงเวลาเปลี่ยน นะฮะจะเป็นคันนู้น ไปครับขอบคุณครับ